แต่ยาวนะครับ
อย่างนี้ถ้าเป็นแทงหวยนะ
ขอขอบคุณ พี่ทองนะครับคุณสุวรรณขิมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับที่เป็นประโยชน์กับพวกเรา
เขายังอยู่เอเขายังยิ่งหล่อขึ้นเนาะตอนแรกๆมาไม่อะไรเลย
นะต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ
ตีมากเลย
ทางทีมเคลมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอประมุขเองนะครับหรือว่าทางคุณสุวรรณนะครับแล้วก็ทีมงาน
นึกว่า น้ำหนักขึ้นหน่อยแล้วไม่แลดูดี
เนี่ย
ทำงานกันอย่างหนักนะครับเพื่อช่วยเหลือพวกเรานะครับเราเข้าใจดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
มาสายเดียวกับ CAO หรือเปล่า สายเดียวกัน
การเคลมนะครับในกรณีของ
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าทำไมเขาไป
normal claims เนี่ยอาจจะมีการล่าช้าบ้างนะครับก็ต้อง
ผู้บริหารมันต้องอย่างเงี้ยโยกแล้วมันจะกลับมา
ขอ กราบขออภัยนะครับทางแทนทางทีมงานนะครับมาณที่นี้นะครับเนื่องจากว่าจำนวนเคสที่เข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ทางทีมงานนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของ
พอโยกออกไป กลับมาใหญ่ กลับมาใหญ่กว่าเดิมอีก
AIA เนี่ยทราบดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
แล้วความลับมันไม่ไปเหรอ ความลับ
ตอน
ความ
มัน
นี้เนี่ยมันล่าช้าอยู่แล้วเราก็พยายามนะครับในการที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็เพิ่มทรัพยากรเพิ่มคนเพื่อช่วยให้
ลับไม่มีเลยเรื่องของการบริหารนะ เดี๋ยวนี้ความลับไม่มีแล้วการบริหารนะมันเปลี่ยนแปลงทุกปี
สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยคลี่คลายไปได้เร็วที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณทีมงานอีกครั้งนะครับสำหรับ
อืม
เปลี่ยนแปลงทุกปี
เรื่องนี้
อ๋อ
และนอกจากนั้นเองนะครับผมยังมีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์นะครับจากทางฝ่ายรับประกันนะครับทางคุณกฤตนนท์นะครับฝากข่าวสารมาบอกกับพี่น้องพลังตัวแทนนะครับว่าสำหรับแนวทางในการส่งงานปีแรกนะครับเพื่อให้การพิจารณาเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับเรามีการอัปเดตนะครับดังนี้นะครับคือ
มันอยู่ที่กลยุทธ์ ว่าคุณจะทำอะไร
อืม
เราแบ่งเป็น3กรณีด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโควิดนะครับ
เอาด้วยเอาด้วยอันนี้
19 กรณีที่1นะครับหรือกลุ่มที่1นะครับกรณีที่เป็นลูกค้าที่ไม่เคยติดเชื้อแต่มีความเสี่ยงสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับเราให้เลื่อนการรับประกันจนกว่าพ้นระยะเวลากักตัวนะครับก็คือ14วันและสามารถส่งงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ 1 นะฮะ
ไม่ต้องแถลงประวัติด้วย
อันนี้คือไม่ได้เป็นนะครับแต่มีความเสี่ยง
อืม
นะครับ
อืม
กรณีที่2นะครับกลุ่มที่ 2นะครับคือกลุ่มที่เคยติดเชื้อโควิด
ไม่
-19 แต่ไม่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับหรือพูดง่ายๆคือกลุ่มสีเขียวนั่นเองนะครับ
อืม
จากเดิมเนี่ยสามารถส่งงานได้หลังจากหาย จากการรักษาแล้วนะครับ 30 วันนะครับตอนนี้เราปรับลดลงนะครับจาก
อืม
30 วันเหลือ 14 วันโดยส่งงานได้ตามปกตินะครับไม่ต้องแถลงประวัติโควิด -19 ในใบสมัคร
อืม
นะครับ
อืม
และในกรณีที่3กลุ่มที่3นะครับ คนที่เคยติดเชื้อโควิด -19 และรับการรักษาที่โรงพยาบาลหรือพูดง่ายๆก็คือกลุ่มสีเหลืองหรือกลุ่มสีแดงนั่นเองนะครับจากเดิมเนี่ยไม่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราได้กำหนด นะครับว่าให้หายจากการรักษาอย่างน้อย1เดือนแล้วก็ส่งงานได้ตามปกตินะครับโดยแถลงประวัติโควิด -19 พร้อมแนบประวัติการรักษามากับใบสมัครครับอันนี้ก็น่าจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกคล่องขึ้นนะครับ
มัน ความรุนแรงของโรคมันน้อยลงแล้วอะเนาะ
แล้วก็จะเป็นตัวช่วยในการทำให้การ
อืม
อืม
ส่งงานแล้วก็การพิชิตเป้าหมายในเดือนเมษายนนี้เนี่ยครับเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและในช่วงต่อไปนะครับก็คือการสนับสนุนการทำงานในไตรมาสที่2นะครับเรามี
มีอนุโลมเยอะเลย
หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับว่าไตรมาสที่2นี้ไตรมาสที่
นะครับ